ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนเรื่องประเภทนะคะของข้อมูลนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นหลายๆแบบด้วยกันนะคะ การศึกษาประเภทของข้อมูลเนี่ยนะคะหนึ่งเลยนะคะ เรามารู้จักเกี่ยวกับการแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลค่ะ ตามแหล่งที่มาของข้อมูลก็คือนะคะคำนึงว่าผู้ใช้ของข้อมูลเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลเอง หรือเป็นข้อมูลที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นนะเป็นผู้จัดเก็บแล้วก็ผู้ใช้เพียงแค่นำมาใช้ ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าข้อมูล ตามแหล่งที่มาของข้อมูลนะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ1เลยข้อมูลปฐมภูมิค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมมาจากเจ้าของข้อมูลเอง หรือมาจากต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรงคำว่าปฐมภูมิเนี่ยนะคะก็หมายถึงคำว่าอาจจะหมายถึงคำว่าแรกเริ่มหรือว่าคำว่าปฐมภูมิก็อาจจะมีความหมายที่เกี่ยวเนื่องกับคำว่าได้สัมผัสสิ่งนั้นด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็คือว่าเหมือนสมมุติว่าครูเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับว่า น้ำหนักของนักเรียนในโรงเรียนเราอะไรเงี้ยครูก็ไปเป็นคนไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลมาเองนี่คือข้อมูลปฐมภูมิของครู ถูกไหมเพราะว่าครูเป็นคนไปเก็บรวบรวมมาเองจากคนโดยตรงเลยนะคะ อ่ะตัวอย่างเช่นนะคะข้อมูลความพึงพอใจในสินค้าที่เจ้าของสินค้าเนี่ยเก็บรวบรวมจากผู้ใช้โดยตรงนะคะ เก็บรวบรวมจากผู้ใช้โดยตรงนะคะอันนี้เรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิของใครของคนที่เก็บโดยตรงก็คือของเจ้าของสินค้านะคะ ต่อไปค่ะข้อมูลการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ ในประวัติผู้ป่วยอันนี้คนที่บันทึกก็คือโรงพยาบาลบันทึกของผู้ป่วยถูกไหมดังนั้นข้อมูลการรักษาพยาบาลเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลปฐมภูมิของโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อมูลที่นักเรียนบันทึกจากการทดลองฟิสิกส์ในห้องแลบ ก็คือเป็นข้อมูลอะไรเอ่ยเป็นข้อมูลปฐมภูมิของนักเรียนนั่นเองเพราะนักเรียนเป็นคนบันทึกเองนะคะ ต่อไปมาดูคำว่าข้อมูลทุติยภูมิกันนะคะข้อมูลทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยไม่ได้ดำเนินการ เก็บรวบรวมมาเองนะคะ ก็คือว่าเขาอาจจะไปเอามาจากแหล่งอื่นที่เก็บมานะคะเพียงแต่เอามาใช้แค่นั้นเองนะคะ เช่นอะไรนะคะเช่นตัวอย่างของข้อมูลทุติยภูมิก็คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจัดเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ในช่วงไตรมาสที่1ไว้นะคะข้อมูลชุดนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าจะเป็นข้อมูลปฐมภูมิของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพราะว่าเขาอะเป็นคนเก็บเองแต่ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลทุติยภูมิค่ะสำหรับผู้วิจัยหรือว่าผู้ที่เอาไปศึกษาหรือเอาไปวิเคราะห์เพื่อหาสิ่งที่เขาอะสนใจในคำตอบของมัน2นะคะโรงเรียนจัดเก็บข้อมูลทะเบียนประวัติของนักเรียน ถ้าทะเบียนประวัติเนี่ยข้อมูลเนี้ยโรงเรียนจัดเก็บใช่ปะแสดงว่าข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลปฐมภูมิของโรงเรียนเพราะโรงเรียนอ่ะเป็นคนจัดเก็บแต่เมื่อโรงเรียนส่งข้อมูลนี้ไปรายงานณเขตพื้นที่การศึกษาข้อมูลนี้ก็จะกลายเป็นข้อมูลอะไรทันทีของเขตจะเป็นข้อมูลทุติยภูมิของเขตทันทีเพราะว่าเขตอ่ะไม่ได้เป็นคนจัดเก็บโรงเรียนต่างหากที่เป็นคนจัดเก็บ ครูก็เชื่อว่าตอนนี้ก็พอที่จะเข้าใจแล้วว่าข้อมูลปฐมภูมิก็คือข้อมูลที่ เกิดจากการที่ว่าเจ้าของเนี่ยไปสัมภาษณ์มาโดยตรง ส่วนข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยก็คือข้อมูลที่เราไปเอาจากที่อื่นแล้วนำมาใช้เฉยๆนะคะทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของข้อมูลทุติยภูมิกัน นะคะก็คือทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิเลยครูจะพูดรวมๆรวมๆเนาะก็คือข้อดีของข้อมูลทุติยภูมิก็คือ เราจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเสียแรงที่จะไปจัดเก็บข้อมูลนะคะสามารถนำข้อมูลนั้นมาใช้ได้เลยนะคะแต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดเราไปเอาข้อมูลที่เรารู้ว่ามันไม่ได้มาตรฐานหรือว่า มันเป็นแค่ข้อมูลจากคนคนเดียวหรือว่าเป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตซึ่งเราไม่รู้เลยว่าแหล่งที่มาคนที่บอกเราเนี่ยข้อมูลนี้จะเป็นเท็จหรือเป็นจริงแล้วเราเอามาใช้แบบเนี้ยมันจะเกิดโอกาสการผิดพลาดได้อย่างง่ายดายมากนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการนำข้อมูลทุติยภูมิมาใช้จึงมีสิ่งสำคัญที่ควรจะพิจารณาดังต่อไปนี้นะคะก็คือ คนที่เอาข้อมูลนี้ออกมาให้เราเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะแล้วก็ต้องดูว่าเขาน่าเชื่อถือหรือเปล่า เขาเขียนเหตุผลเนี่ยอาศัยหลักวิชาการมากน้อยแค่ไหนข้อมูลเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่ได้จากการสำมะโนเนี่ยโอเคมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากแต่ ข้อมูลที่เอามาจากแหล่งอื่นน่ะอาจจะต้องแบบว่าศึกษานิดนึงว่าคนเหล่านั้นที่เขียนให้เราอ่านน่ะมันมีความเชี่ยวชาญไหมอะไรอย่างนี้นะคะ สองคือข้อมูลนั้นน่ะอาจจะมาจากคนที่เชี่ยวชาญก็จริงแต่เก็บมาที่เดียวหรือเปล่านะคะเก็บมาจากที่เดียวหรือเปล่าเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนถ้าเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับความคิดเห็นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะในจังหวัดของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราไปฟังแต่อำเภอเมืองอำเภอเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ได้ถูกปะคะเราก็ต้องฟังมาจากหลายๆที่อย่างเงี้ยนะคะก็คือเราจะต้องหามาจากคนที่มีความชำนาญในหลากหลายพื้นที่บอกเรานะคะต่อไปค่ะพิจารณาลักษณะข้อมูลค่ะก็คือถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงเนี่ยข้อมูลที่ได้จากทะเบียนหรือข้อมูลที่เป็นเจตคติอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะเชื่อถือได้มากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของส่วนตัวเช่น คำว่าเรื่องส่วนตัวคือมันมีคนใดคนหนึ่งเสียประโยชน์อ่ะเหมือนกับที่เขาเคยบอกว่าเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรจะไปคุยกับเพื่อนก็คือเรื่องของการเมืองศาสนาความรักอย่างเงี้ยเราไม่ควรคุยกับเพื่อนเพราะว่ามันเป็น attitude ของแต่ละคนมันไม่ตรงกันนะนักเรียนแล้วเราก็จะมาวัดไม่ได้ว่าคนนี้ดีหรือเลวคนนี้ชั่วหรือยังไงหรือคนนี้สวยหรือไม่สวย หรือศาสนาไหนดีกว่าอย่างเงี้ยมันวัดไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยมันจะเชื่อถือได้น้อยกว่าเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกปะคะแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่มันเป็นความจริงเป็นทะเบียนจริงๆอย่างเงี้ยเราจะเชื่อถือได้อะไรอย่างงี้นะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะก็คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้จากตัวอย่างอ่ะก็ควรจะมีการสำรวจด้วยนะว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันมีวิธีการที่ได้มายังไงนะคะเช่นสมมุติว่าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับว่าอาชีพในฝันของนักเรียนในโรงเรียนของเราแต่เราไม่ได้ถามน้องทุกม.ในโรงเรียนของเราเว้ยเราถามแต่ในห้องอย่างเงี้ยข้อมูลนี้ก็ถือว่าไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างที่มันโอเคอ่ะมันไม่ได้มาจากสิ่งที่หลากหลายอ่ะใช่ไหมคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรจะพิจารณาว่าเราควรจะเชื่อถือ ในส่วนของข้อมูลทุติยภูมิอันนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะเมื่อกี้นะคะก็สอนเสร็จไปแล้วเกี่ยวกับการแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลซึ่งมี2อย่างด้วยกันก็คือ1ข้อมูลปฐมภูมิ2ข้อมูลทุติยภูมินะคะต่อไปนะคะมาขึ้นนะคะการแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บคำว่าระยะเวลาที่จัดเก็บเนี่ยเราจะพิจารณาว่าช่วงเวลาที่มีข้อมูลเกิดขึ้นที่จัดเก็บอ่ะมันเป็นยังไงมันจะเป็นแบบข้อที่1คือข้อมูล อนุกรมเวลาคำว่าข้อมูลอนุกรมเวลาหมายถึงว่า ข้อมูลชุดที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเป็นเวลาที่ต่อเนื่องกันเป็นช่วงหนึ่ง นะคะคำว่าอนุกรมเวลาคือเขาจัดเก็บเป็นช่วงๆหนึ่งนะนักเรียนก็คืออาจจะแบบสนใจเป็นราย1เดือนราย3เดือนราย6เดือนราย12เดือนราย6ปีอะไรก็ว่าไปแต่เขาจะเก็บเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งข้อมูลอนุกรมเวลาเนี่ยสามารถแสดงการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวของข้อมูลที่สนใจเมื่อเวลาเปลี่ยนไปข้อมูลประเภทนี้จึงมีประโยชน์มากสำหรับการทำวิจัยระยะยาวเพราะว่าเขาเก็บเป็นช่วงระยะเวลาเลยใช่ไหมคะนักเรียนเนื่องจากทำให้ผู้วิจัยเห็นแนวโน้มในเรื่องนั้นได้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่ายอดขายสินค้ารายเดือนตั้งแต่มกราปี58ถึงเดือนธันวาปี61เลยคือยอดขายสินค้าที่เกิดขึ้นและมีการบันทึกในแต่ละเดือนว่าเป็นไปเท่าใดในช่วงเวลานั้นนะคะซึ่งเมื่อนำข้อมูลรายเดือนนี้มาเรียงต่อกันตามลำดับเวลาจะแสดงการเคลื่อนไหวของยอดขายรายเดือนนั้นว่าเป็นยังไงเลยคือรู้เลยว่าต่ำสุดสูงสุดเป็นยังไงหรือเคลื่อนไหวยังไงนี่คือข้อมูลอนุกรมเวลาแตกต่างกันมากค่ะกับข้อมูลตัดขวางตัดขวางก็คือเหมือนตัดฉึบมาเลยเป็นข้อมูลที่บอกสถานะหรือสถานภาพของสิ่งของสิ่งนั้นณจุดใดจุดหนึ่งของเวลานั้นเท่านั้นไม่ได้เก็บเป็นช่วงระยะเวลายาวเช่นอะไรนะคะมาดูว่าเช่นอะไรเช่นตัวอย่างของข้อมูลตัดขวางนะคะก็คือ1จำนวนประชากรของประเทศไทยณวันที่13เมษายน252คือเขาตัดฉึบมาวันเดียวเลยคือตัดมาวันที่13เลยว่าประชากรในประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นหญิงกี่คนเป็นชายกี่คนนะคะเป็นประชากรอายุน้อยกว่า1ปีกี่คน เป็นประชากรอายุ 1 ปีถึง 5 ปีกี่คน ประชากรสูงอายุตั้งแต่ 65 ปีกี่คน และอาศัยอยู่ในแต่ละจังหวัดเท่าไหร่ แต่เขาเก็บณวันเดียวเลยอ่ะเขาไม่ได้แบบดูความเคลื่อนไหวของมันอ่ะนะคะ ข้อมูลภาคตัดขวางเนี่ยนะข้อมูลตัดขวางนะคะ ก็คือดูแค่ว่าตัดฉึบวันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ2ก็คือรายงานผลการศึกษาเมื่อสิ้นภาคการศึกษา รายงานผลการศึกษาเมื่อสิ้นภาคการศึกษา เนื่องจากว่าเป็นการแสดงสถานภาพทางการเรียนเท่านั้นนะคะณวันประกาศผล ก็คือบอกแค่ว่าเทอมนี้เรียนได้เท่าไหร่แค่นั้นไม่ได้แบบว่าไปนั่งวิเคราะห์ว่าข้อมูลมันเป็นยังไงเกรดเทอมนี้เป็นยังไงไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นรายงานผลการศึกษาของนักเรียนณวันที่สิ้นภาคการศึกษาเนี่ย เป็นข้อมูลตัดขวางนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแบ่งประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลคำว่าลักษณะข้อมูลเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเจอบ่อยนิดนึงเพราะเราจะได้ยินบ่อยว่ามันจะมีข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเอง ครูจะขอพูดในเรื่องของข้อมูลเชิงปริมาณก่อนนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับค่า โดยแสดงเป็นตัวเลขนะคะ หรือปริมาณที่อะไร ไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะ ปริมาณเหล่านั้นเนี่ยต้องสามารถนำไปบวกลบคูณหาร แล้วก็เปรียบเทียบกันได้ด้วยนะคะ ซึ่ง เช่นเลยนะคะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่เราสามารถที่จะนำไปบวกลบคูณหารเปรียบเทียบได้ก็อย่างเช่น คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องนี้นะคะ หรือว่าจำนวนนักเรียนที่มาใช้บริการห้องสมุดในภาคเรียนที่1หรือว่าอาจจะเป็นยอดขายของรถยนต์ในแต่ละเดือนของยี่ห้อต่างๆ แบบนี้คือเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ แล้วข้อมูลเชิงคุณภาพล่ะ ที่ชอบหลอกเลยนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพนะคะ ที่ไม่ได้สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขได้นะคะ ไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารแล้วเปรียบเทียบกันได้ว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ เช่นเลยที่ชอบหลอกบ่อยๆ คือเป็นตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือ1เลย รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของเราแลดูเป็นข้อมูลเชิงปริมาณมากเพราะว่ามันเป็นตัวเลขแต่ตัวเลขเหล่านั้นไม่ได้วัดว่าใครดีกว่าใคร <coughs> ตัวเลขเหล่านั้นเพียงแต่บอกว่า เป็น identity ของคนนี้อะไรอย่างนี้แค่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ <coughs> โทษทีครูไม่ค่อยมีเสียง เป็นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ก็เพียงแต่บอกว่าเบอร์คนนี้เบอร์นี้อะไรเงี้ยไม่ได้มานำมาวัดอะไรได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ตัวอย่างข้อมูลเชิงคุณภาพเช่น อาชีพนะคะของผู้ปกครองของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะ ความคิดเห็นที่ประชาชนในท้องถิ่นมีต่อเรื่องเรื่องหนึ่ง ความพึงพอใจในการใช้บริการห้องสมุดของนักเรียนว่าพอใจมากน้อยเพียงใดนะคะ อาจจะพอใจมากที่สุดพอใจมากพอใจปานกลางพอใจน้อยหรือพอใจน้อยที่สุด ทีนี้เรามาตะลุยโจทย์แบบฝึกหัดกันลองดูนะไอ้ที่ครูสอนการแบ่งประเภทของข้อมูลไปตะกี้นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าในการวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมแล้วก็ปัจจัยทำนายพฤติกรรมการป้องกันโรคความดันเลือดสูงในกลุ่มประชาชนที่มีภาวะ ก่อนเป็นโรคความดันเลือดสูง ตัวอย่างที่ใช้เนี่ยก็คือประชาชนจำนวน 250 คนที่มีความดันเลือดอยู่บลาบลาบลาปลอดเครื่องมือบลาบลาบลาและแบบสอบถามบลาบลาบลาเขาบอกว่าจงพิจารณาว่าข้อมูลที่ได้จากการวิจัยข้างต้นนี้นะคะเป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือข้อมูลทุติยภูมิคือข้อนี้คือเขาไม่ได้ไปบอกว่าไปเอามาจากไหนเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาไปวิจัยมาแล้วก็วิจัยมาจากกลุ่มตัวอย่างอ่ะ250 คนแสดงว่าข้อนี้เป็นข้อมูลอะไรคะเขาวิจัยมาเองแสดงว่าเขาเป็นอะไรข้อมูลอะไรข้อมูลปฐมภูมินั่นเองนะคะอ่ะ ไปต่อนะคะ โรงงานเนี่ยผลิตอาหารสำเร็จรูปแห่งหนึ่งใช้ข้อมูลจากคำว่าใช้ข้อมูลจากสำนักงานสถิติเนี่ยอ่านแค่นี้เรารู้เลยนักเรียนโรงงานไปใช้ข้อมูลของเขาไปใช้ข้อมูลโดยที่ไม่ได้วิจัยเองเป็นข้อมูลอะไรเลยข้อมูลทุติยภูมิเลยขออภัยที่อ่านไม่จบนะคะแค่นี้เราก็ตอบได้แล้วนักเรียนนะคะอ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่าจงพิจารณาว่าหากต้องการเก็บข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยนะคะควรใช้ข้อมูลอนุกรมเวลาหรือข้อมูลตัดขวางดีนะคะอ่ะทีนี้มาดูเลยนะคะเขาบอกว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีในดวงใจของไทย ปี 2566นะคะเวลาเราเก็บรวบรวมนักเรียนเราไม่ได้เก็บมาแบบว่า เราอาจจะเก็บแบบวันเดียวตัดฉึบได้เลยนะคะเขาก็มีของเขามาในใจอยู่มานานแล้วเราไม่ได้ไปดูว่าความเคลื่อนไหวอะไรเป็นยังไงนะคะก็ข้อนี้ก็ควรที่จะ จัดเก็บแบบข้อมูล ตัดขวางนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อนะคะเขาบอกว่า ความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ในภาคเหนือ ก็เหมือนกันเราไม่ได้แบบว่าไปหามาทุกปีนักเรียนเราก็หาแบบตัดฉืบอะก็ข้อมูลตัดขวางนะคะอ่ะต่อไปค่ะราคาทองคำในตลาดโลกระหว่างมีคำว่าระหว่างเมื่อไหร่ยาวนานเมื่อไหร่เป็นข้อมูลอะไรเลยข้อมูลอนุกรมเวลาเลยนะคะ ต่อไปต่อเนาะเขาบอกว่าความสูงของนักเรียนห้องหนึ่งมัธยมศึกษาปีที่6ห้อง1นะคะเมื่อเปิดภาคเรียนคือเราเก็บตอนวันเปิดภาคเรียนอย่างนั้นตัดฉุบมาก็คือข้อมูลอะไรข้อมูลตัดขวางนั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายข้อ5นะคะคณะยอดนิยมในช่วง3ปีที่ผ่านมาก็คือเป็นข้อมูลอะไรข้อมูลอนุกรมเวลาเพราะว่าอะไรคะเก็บมาเป็นช่วงๆโอเคไหมซึ่งที่จริงแล้วนักเรียนมันเก็บได้เกือบทุกแบบนั่นแหละเพียงแต่ว่าในโจทย์เราต้องหาว่าเขาบอกว่ามันเป็นช่วงหรือบอกแบบวันเดียวไม่ได้บอกเป็นช่วงเหมือนถ้าข้อไหนที่เขาระบุว่าเป็นช่วงมาเนี่ยเราก็ต้องตอบไปตามน้ำว่าเป็นข้อมูลที่ควรเก็บแบบข้อมูลอนุกรมเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ไปต่อนะ ทีนี้ข้อที่ 4 เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลเชิงคุณภาพ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะนำมาบวกลบคูณหารได้อะไรทำนองนี้ถูกปะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพอใจมากพอใจต่ำพอใจสูงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะคราวนี้มาดูข้อแรกเลยนะคะ บอกว่าคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนห้องหนึ่งโดยมีการแบ่งระดับคะแนนเป็นสูงกลางต่ำครูบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลข มันเป็นแบบสูงกลางต่ำ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นเชิงคุณภาพนะคะ ต่อไปข้อต่อไปเลย เขาบอกว่าจำนวนผู้โดยสาร คำว่าจำนวนผู้โดยสารในแต่ละวันบอกแบบชัดเจน สามารถเปรียบเทียบกันได้ด้วยวันไหนน้อยกว่าวันไหน อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเชิงอะไร ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ข้อต่อไปค่ะ หมายเลขทะเบียนรถยนต์ ครูบอกแล้ว หมายเลขทะเบียนเนี่ย มันไม่ได้เปรียบเทียบอะไรได้เพียงแต่บอกว่าคันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ หมายถึงว่าบอกว่าคันนี้เป็นของคันนี้นะ แค่นั้นไม่ได้บอกว่าดีเร็วอะไรอย่างนี้บอกไม่ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเชิงคุณภาพ รหัสไปรษณีย์เหมือนกัน รหัสไปรษณีย์ก็แค่บอกว่าอยู่จังหวัดไหน ไม่ได้เอามาทำการเปรียบเทียบอะไรก็เป็นเชิงคุณภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ราคาข้าวสารแน่นอน ราคาเปรียบเทียบได้เป็นเชิงปริมาณ ต่อไปค่ะ เลขประจำตัวประชาชนของพนักงานในบริษัท แน่นอนว่าเพียงแต่บอกว่าคนไหนเป็นคนไหนนะคะ ก็คือเชิงคุณภาพ ต่อไปค่ะ บ้านเลขที่เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าบ้านหลังไหนใหญ่หรือเล็กกว่าเลยนะคะ ก็คือเป็นเชิงคุณภาพ ครูอ่านไม่จบอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะ รายได้ของสมาชิก รายได้ คำว่ารายได้ เปรียบเทียบได้คือเชิงปริมาณ สถานะการป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะ ไม่มีข้อมูลเชิงปริมาณก็ต้องเป็นอะไร เชิงคุณภาพ และสุดท้ายเลยเป็นความพึงพอใจนะคะ อาจจะพอใจมากอะไรปานกลางต่ำสูงอย่างนี้ก็เป็นเชิงคุณภาพ โอเคเนาะ